สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ฮ้อท ท้อป ปิค กับผมจอมเพชรประดับนะครับเทศกาลสงกรานต์ในเมืองไทยนั้นดูไปแล้วก็คล้ายๆกับเทศกาลแห่งความตายสำหรับคนไทยด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าในแต่ละปีนั้นก็จะมีผู้ที่เสียชีวิตและบาดเจ็บจากช่วงเทศกาลสงกรานต์นั้นเป็นจำนวนนับร้อยนับพันเลยทีเดียวนะครับซึ่งทางองค์กรเครือข่ายงดเหล้านั้นก็ได้ออกมาระบุนะครับว่า 6 ปีที่ผ่านมาคือปี 2549 ถึงปี 2554 นั้นมีสงกรานต์นั้นได้ฆ่าชีวิตของคนไทยไปแล้ว 2,200 กว่าคนนะครับแล้วก็บาดเจ็บมากกว่า 27,000 คนเป็นตัวเลขที่นำมาซึ่งความสูญเสียทั้งในแง่ของสังคมเศรษฐกิจค่อนข้างจะมากเหมือนกันนะครับปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมีความพยายามในการที่จะรณรงค์ในการลดอุบัติเหตุเพราะว่าอุบัติเหตุนั้นเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายของประชาชนคนไทยในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะครับมีการเรียกร้องต่อรัฐบาลในหลายข้อด้วยกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่จะให้ทางรัฐบาลนั้นมีการออกประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีห้ามจำหน่ายและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับบนท้องถนนหรือว่าบนรถกระบะหรือว่าใน ยานพาหนะทุกประเภทบนท้องถนนนะครับแล้วก็ให้มีการจัดโซนนิ่งการเล่นสงกรานต์ที่ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รวมทั้งให้มีความระมัดระวังในการร่วมกิจกรรมกับอุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหลายหรือว่าบริษัทที่ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหลายนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์เพราะว่าจะนำมาซึ่งการที่จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้และก็จะมีการส่งเสริมให้มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันมากขึ้นซึ่งการดื่มเหล้าหรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผ่านมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั้นก็คือการทำให้เกิดอุบัติเหตุและเป็นสาเหตุการเสียชีวิตบาดเจ็บจำนวนมากทีเดียวนะครับรายการ ฮ้อท ท้อป ปิค วันนี้จะพูดคุยกับคุณธีระวัชรปราณีนะครับผู้จัดการสำนักเครือข่ายองค์กรงดเหล้าครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับ
ครับ
ข้อเรียกร้อง3ข้อที่เสนอไปต่อรัฐบาลได้รับการปฏิบัติแค่ไหนเพราะว่าได้มีการกำหนดเหมือนกันว่าจะต้องดำเนินการก่อนสงกรานต์แต่นี่ก็วันที่12มาแล้ว
ครับ ใช่ ครับก็ทั้ง3ข้อเนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าข้อที่2เนี่ยก็คือเรื่องของการจัดโซนนิ่งเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยเป็นข้อที่มีข้อสั่งการ นะครับจากใช่ฮะจากทางกระทรวง
ออกมาแล้วเหรอฮะ ครับ
มหาดไทย นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เรียกร้องมาหลายปีแล้ว
ครับ
แล้วก็ทำเป็นรูปธรรมให้เห็นนะครับว่าการจัดพื้นที่เล่นน้ำที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็มีการควบคุม
ครับ
ไม่ให้มีการเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาแล้วโซนนิ่งพื้นที่เหล่านั้นก็จะไม่มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วทำให้มันสนุก
อืม
สำคัญนะครับต้องทำให้มันสนุกด้วย
ใช่ครับ
ก็ ปีนี้ก็เห็นผลที่ชัดเจนขึ้น
เราทำมากี่ปีแล้วครับจัดโซนนิ่งสงกรานต์ปลอดเครื่องดื่ม
ตั้งแต่ปี 50 นะครับ
50
ใช่ครับแล้ว
ตอนนี้เรามีกี่โซนแล้วครับที่เข้าร่วมโครงการ
ตอนนี้ก็70 แห่ง
ครับ
นะฮะทั่วประเทศแต่ว่ามี ถนนตระกูลเรียกตระกูลข้าวกัน
ตระกูลข้าวครับ
นะครับมา20แห่ง
รู้สึกว่ามีหลายชื่อซึ่งน่าสนใจนี่ทั่วทุกจังหวัดทั่วทุกภาคของประเทศแล้วนะฮะ
ใช่ครับ ฮะ ทั่วทุกภาคนะครับก็มี
70ตอนนี้เท่าไหร่นะฮะอันนี้คือ20แห่ง
20แห่งตระกูลข้าว
20 ถนนแต่ยกเว้นถนนข้าวสารในกรุงเทพใช่ไหมครับมีถนน
คือข้าวสารนี่เป็นต้นแบบของตระกูลข้าวนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยข้าวเหนียวข้าวปุ้นข้าวเม่าอะไรต่างๆตามมาแต่ว่า
แต่ว่า ครับ
ข้าวสารนี่ก็ยังไม่ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ถนนข้าวสารเนี่ยที่ในกรุงเทพเนี่ยมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชัดเจน
มีครับ
ทุกครั้งไปเนี่ยก็จะเห็นแล้วก็หลังจากเลิกงานขวดเหล้าขวดเบียร์กระจายเกลื่อนนะฮะอันนั้นก็จะเป็นถนนข้าวสารแต่ว่าใน20ถนนข้าวเนี่ยนะครับทั่วประเทศก็มีข้าวที่น่าสนใจเยอะนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับ
ข้าวเหนียวขอนแก่นข้าวเม่ามหาสารคามข้าวทิพย์จันทบุรีข้าวสุกอ่างทอง ข้าวอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ข้าวหาดหินขาว
ฮะ
จังหวัดน่านนะครับข้าวแช่ก็มีหลายข้าวมากนะครับทางปัตตานีก็มีข้าวยำนะครับ
ฮะ ปัตตานีก็มี ครับครับ
พัทลุงข้าวสังหยดนะฮะกิจกรรมอันนี้จัดโดยจังหวัดเหรอฮะ
ครับก็เป็นเจ้าหน้าที่ระดับเทศบาลนะครับเป็นการดำเนินงานโดยเทศบาลแต่ว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดนี่ก็สนับสนุน
ครับ อืม
ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีแนวทางมีข้อสั่งการไปขอให้เป็น
ครับ
พื้นที่ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ครับ
ผมเข้าใจว่าคงมีมากกว่านี้แต่อันนี้คือเหมือนกับว่า
อืม
มารู้จักกันมาก่อนแล้วก็ทำงานร่วมกันมาหลายปีนั้นปีนี้ก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นในเรื่องของโซนนิ่งพื้นที่เล่นน้ำวิธีการก็คือว่า
ครับ ครับ ครับ
ปกติแล้วเนี่ยเมื่อภาคเช้านะคนก็ไปทำบุญกัน
อืม
ภาคบ่ายก็จะออกมาเล่นน้ำบนท้องถนน
อืม ครับ
นะครับซึ่งที่ผ่านมามันไม่มีการควบคุมดูแลใช่ไหมครับก็ต่างคนก็ต่างเล่นน้ำกันไปใครที่อยากจะขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็เอามาขายใครที่ซื้อเข้ามาก็ดื่มบนรถบนอะไรก็สุดท้าย
ครับ ครับ
ก็เป็นที่มาของการทะเลาะวิวาทการแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมใช่ไหมฮะอย่างเช่นถนนสีลมอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
นะครับเมื่อปีที่แล้วนะก็มีการมีคลิปที่พูดถึงเรื่องของเด็กผู้หญิงอายุไม่เกิน18 ปีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็อันนั้นก็เป็นที่มาว่าถ้าหน่วยงานต่างๆนี้ออกมาแล้วก็จัดพื้นที่ซะ
อืม โป๊เปลือยทั้งหลายครับ ฮะ ครับ
นะครับตรงนี้ก็จะสามารถที่จะช่วยได้แล้วก็มันก็รวมไปถึงการช่วยป้องกันอุบัติเหตุตามมาด้วยนะครับเช่นเมื่อ
อืม ครับ
เล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วในพื้นที่ถนนแล้วนะไม่มีโอกาสได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตอนขากลับบ้าน
อืม
ขับรถกลับซึ่งตรงนี้จะเป็นอุบัติเหตุ
ครับ
โดยส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะตรงนี้ก็จะช่วยป้องกันได้จังหวัดขอนแก่นนี่ก็ชัดเจนฮะ
อืม อืมครับ
ที่ตัวเลขสถิติของ คนที่มาเล่นน้ำถนนครับ
เราจะมีการตรวจสอบอย่างไรครับว่าในถนนข้าวแต่ละประเภท
ครับ
ในหลายๆจังหวัดเนี่ย
ครับ
ไม่มีการขายไม่มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ครับ มีบางพื้นที่ใช้กล้อง
มีการลงไปดู
CCTV เลยครับ
ครับ
ก็ดูกันเลยนะฮะอย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่าง
ฮะ ถ้าพอดูแล้วนี่
ครับ
จะสามารถเอาผิดเลยได้ทันทีใช่ไหมครับ
ก็ไปเตือนนะฮะ
อ๋อ
ใช้วิธีไปเตือน
ครับ
นะครับว่าถ้า
ฮะ
อย่างกรณีอันนี้คือถนนข้าวทิพย์
ครับ
ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
ครับ
ก็เปิดกล้องตั้งคณะกรรมการมีซุ้มกรรมการนะฮะแล้วก็เปิดกล้องแล้วก็ดูกันเลย
เห็น อ๋อ กรรมการก็นั่งกันอยู่บนถนนข้าวที่ว่าเนี่ยนะฮะแล้วก็ดู
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ดูเอาถ้ามีจุดตรงไหนที่แอบเข้ามาก็จะเข้าไปเตือน
โอ้ อ๋อจะไปเตือนนะฮะครับ
ครับเพราะว่าในทางกฎหมายนี่คือข้อเรียกร้องข้อที่หนึ่งของเรานะครับที่บอกว่าถ้าเรามีกฎหมายเข้ามาช่วยนะครับว่าห้ามขายและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนท้องถนน
อืมฮึ ครับ
หรือบนยานพาหนะไอ้ตรงนี้จะใช้กฎหมายได้
ก็เอาผิดได้อ๋อแล้วตอนนี้กฎหมายอันนี้ที่จะให้ทางรัฐบาลออกมาเป็นประกาศสำนักนายกเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ออกมาแล้วยังครับเพราะว่าเราต้องการที่จะให้ประกาศก่อนสงกรานต์
ใช่ ใช่ ผมย้อนนิดหนึ่งนะคุณจอมฮะปี52เนี่ยเราเสนอมาตรการห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงสงกรานต์เลยนะฮะ
ครับ ครับช่วงสงกรานต์คือช่วงแต่13 ถึง
คืออันนี้ 13 14 15ครับ
3วัน ครับ
ปี 2552 นะครับเราเสนอ
ทุกพื้นที่
ทุกพื้นที่เลยครับ
ทุกจุดครับ
อันนี้เป็นข้อเสนอที่ได้รับการ ตอบรับจากภาคส่วนต่างๆจำนวนมากทีเดียวนะครับแต่ว่าคณะกรรมการนโยบายแอลกอฮอล์แห่งชาติเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นไปตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ครับใช่ฮะ
นะครับ ก็มีการประชุมกันแล้วลงมติ นะครับไม่อนุมัติ
อ๋อ
ไม่ออกประกาศ
ครับ
เป็นสำนักนายกรัฐมนตรี
ครับ
เราก็ตอนนั้นเราก็ผิดหวังกันมากนะครับ
อืม
จริงๆเราถอยมาถึงขั้นว่าขอแค่1วันก็พอ ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
คือ 10คือ 13แหละฮะ
13ก็ได้14ก็ได้15 ก็ได้ขอ1 วันก็พอขนาดนั้นก็ยังไม่ได้
แต่ขอหนึ่งวันใช่ไหม อือฮึ ยังไม่ได้
ซึ่ง
โอเค
ปีนี้เราก็เลยเสนอใหม่
เสนอใหม่แล้วได้ไหมครับ
ถอยมาจึงถึงขั้นนี้ฮะบอกว่าเอาเฉพาะ ถนนหรือยานพาหนะแค่นั้นเอง
อ๋อ
นะครับเราก็ไปเสนอที่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ครับ
ซึ่งท่านเป็นเลขาคณะกรรมการนโยบายแอลกอฮอล์ชาติ
อืม
ท่านก็รับปากที่จะดูให้นะครับจากนั้นเราก็ไม่คิดว่า
ครับ
ต้องไปอีกที่หนึ่งก็คือประธานคณะกรรมการนโยบายแอลกอฮอล์ชาตินะครับคือท่าน
อ่า ครับ พลเอกยุทธ
ยุทธศักดิ์
ท่านยุทธศักดิ์ครับท่านรองนายกครับ
ศศิประภานะครับ ท่านเป็นรองนายกท่านก็รับปากนะครับว่าจะเอาเข้าครม.เพื่อพิจารณา
อ่าฮะแล้ว
ณเวลานี้เนี่ยเราก็รออยู่นะครับ
ครับ
เห็นทางทีมงานก็แจ้งว่า เรื่องก็จะส่งไปให้เลขาซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นเลขาธิการของกรรมการนโยบายแอลกอฮอล์ชาติ
อืม ครับ อืม
พวกเราเองก็คิดว่านะครับดูจากระยะเวลาแล้วเนี่ยไม่น่าจะทันแน่
อืม ทีนี้ถ้าไม่ทันจะทำยังไงฮะถึงจะให้ไม่ใช่แค่เตือนแต่ว่าให้มีความผิดด้วย
นะครับ ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้ก็คือสิ่งที่พวกเราเองก็รู้สึกว่า
หรือ
ข้อมูลทางประจักษ์เนี่ยนะครับ ปัญหาต่างๆที่ตามมาที่จริงแล้วที่คุณจอมพูดถึงเนี่ยเป็นแค่อุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับที่มีการเสียชีวิต
อืม
2,000 กว่ารายปีที่แล้ว271อะไรทั้งหลายเนี่ยมาจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็
ครับ
40-50%
ครับ
นะครับมันมีความเสื่อมทั้งหลาย นะครับไม่ว่าจะเด็กและเยาวชนที่มีโอกาสเข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อืม ครับ
ผ่านกิจกรรมเล่นน้ำนะครับที่ธุรกิจ สามารถที่จะตอนนี้เขาเร่งผลิตนะครับตุนไว้แล้วเนี่ยนะครับ 100% แล้ว
อืม อืม
110 120% นะครับหมายความว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเตรียมที่จะขาย
ครับ อืม
ลดราคา
อืม
ในพื้นที่ที่ ไม่เคยมีร้านค้ามาก่อน
ครับ
นะครับแต่ว่าก็มาตั้งแผงขาย
อืมครับ
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้แหละนะครับว่าทำให้ ถ้าไม่มีมาตรการเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับพวกเราก็อาจจะได้แต่ว่าหวังว่านะครับหลังมาตรการนี้ไปแล้วสรุปบทเรียนแล้ว
ครับ อืม
ถ้าเร่งทำออกมาซะ นะครับมาตรการนี้นะครับเร่งทำออกมาเราอาจจะได้ใช้ในโอกาสต่อไป
อืม ครับ
นะครับเช่นในเปิดเทอมไหม
อืม
นะครับซึ่งถ้าเป็นมาตรการนี้ก็จะใช้บังคับทั่วไปใช่ไหมครับห้ามมาตั้งในงาน
ครับ อ๋อ
บนท้องถนนบนยานพาหนะอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ไปควบคุมในปีหน้าอันนี้ก็คือความคาดหวังอีกอันหนึ่ง
ครับ อืมคือถ้าประกาศสำนักนายกออกมาเรื่องของการห้ามจำหน่ายและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนถนน
นะครับ ครับ
และในยานพาหนะทุกชนิดเนี่ย
ครับ
อันนี้หมายถึงว่าไม่เฉพาะช่วงสงกรานต์ก็คือ
ใช่ครับทั้งหมดเลย
ใช้ได้ตลอดเวลา
ใช่ครับ
อ๋อครับ
ครับ
ก็เอาเป็นว่าถ้าไม่ทันสงกรานต์นี้ แต่ถ้าออกมาได้ก็จะบังคับใช้แล้วก็ใช้ได้ในทุกเทศกาล
ใช่ครับอันนี้เราก็คิดว่าเป็นมาตรการหนึ่งที่ผมคิดว่าจะช่วยได้เยอะ
อืมครับ ครับครับทีนี้ในข้อเรียกร้องข้อที่3ทำไมถึงต้องให้หน่วยงานราชการมีความระมัดระวังกับการร่วมกิจกรรมกับอุตสาหกรรมผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับในการทำกิจกรรมหรือประชาสัมพันธ์งานเทศกาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งการท่องเที่ยวนะฮะอันนี้ก็จะมีธุรกิจในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการประชาสัมพันธ์อยู่ด้วยมีผลกระทบอย่างไรฮะ
นะฮะ ครับ ครับใช่ครับ ต้องเรียนว่า ธุรกิจแอลกอฮอล์ใช้สงกรานต์เป็นเครื่องมือทางการตลาด
อืม
นะครับ
อย่างไรครับ
คือ เราจะเห็นว่าย้อนหลังกลับไปเนี่ยนะครับงานสงกรานต์เนี่ยก็โอเคครับคงจะมีการดื่มอยู่นะครับตามที่ต่างๆนะครับก็ไม่ปฏิเสธ
อืม
นะครับมีการเฉลิมฉลอง
ครับ
นะครับในรูปแบบต่างๆอยู่แต่เราก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาจะไม่เยอะแยะขนาดนี้ นะครับแต่ว่าเมื่อบ้านเรามีการพัฒนามากขึ้นธุรกิจแอลกอฮอล์สามารถทำการตลาดได้มากขึ้นก่อนที่จะมีพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับสามารถที่จะส่งเสริมการขายโฆษณา
ครับ
คุณไทยหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับท่าน
อืม ครับอืม
ทั้งหลายเนี่ยทำให้คนเรารู้สึกว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นเรื่องที่ สร้างภาพลักษณ์ตัวเอง
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องสนุกเท่านั้นถึงจะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต้อง
อืม
อยู่กับเพื่อนได้ต้องมีแอลกอฮอล์เท่านั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันสร้างภาพลักษณ์ขึ้นมา
อืม ครับ
แล้วสงกรานต์เนี่ยเป็นช่วงที่มากที่สุดเลย
อืม
นะครับในการสร้างภาพลักษณ์ไม่ว่าจะเป็น
พฤติกรรมการดื่มในช่วงสงกรานต์ของคนไทยจะมากที่สุดนะฮะ
ก็จะมากที่สุดด้วย
อ๋อ
นะครับตามมานะครับตามมาก็คือว่าเมื่อ มีการจำหน่ายในราคาที่ถูกจะมีการลดแลกแจกแถมเต็มไปหมดเลยนะครับ
ช่วงสงกรานต์เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับอันที่สองก็คือว่าคุณสามารถที่หาซื้อได้ง่ายอย่างผมมีตัวเลขของจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นการสำรวจ ร้านจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เป็นแผงลอยนะครับบริเวณรอบคูเมืองเชียงใหม่
อืม
วันที่13 14 15จะเห็นว่าสีแดงๆนี้นะครับถ้ากล้องเห็นก็คือจะเห็นเป็นจุดที่มีการตั้ง
คือ อ๋อ
แผงจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยที่ไม่มีใบอนุญาต
อ่าฮะ ครับ
ขึ้นมานะครับอันนี้ประมาณสัก 80-90 แห่งนะครับขึ้นมา100กว่าแห่งแล้วเราพอมี
ครับ ในช่วง 13 14 15นะฮะอ๋อเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอืมอืม
การ ใช่ครับมันเพิ่มเติมขึ้นมามาก ใช่ครับ อันนี้คืออีกอันหนึ่งก็คือการที่เรียกว่าเข้าถึงโดยง่าย
อืม
นะครับทำให้ เยาวชนวัยรุ่นใครต่อใครเวลาออกมาเดินตามท้องถนนใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ก็สามารถหยิบซื้อได้นะครับอันที่3ยังไม่พอนะครับมีพริตตี้อีก
อ่าครับ
มีคนเชียร์อีก
อ่า ใช่ครับ
นะครับพอมีคนเชียร์แล้วยังมีการแสดง
อันนี้เขาดื่มกันทั้งกลางวันกลางคืนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับมีการแสดงบนเวทีอีก
อ๋อ ครับ
อย่างเงี้ยเป็นต้นนี้คือเรียกว่าทำให้
อืม
กระแสของการที่ถ้าใครไม่ถือขวด
อ่า
ก็จะเป็นคนเฉย
อ่า
อย่างนี้เป็นต้น
ไม่ได้มีการร่วมงานไม่ได้ร่วมเทศกาลอย่างแท้จริง
ใช่ไม่ คุณไม่ได้สนุกหรอกคุณต้องมีแบบนี้ถึงจะสนุกอันนี้คือสิ่งที่เราก็เลยจะต้องเรียกร้องว่าภาคธุรกิจ
อ่า ได้สนุกใช่ ครับ
เขาจะทำมาตรการทุกอย่าง
อืม
นะครับเพื่อให้สามารถที่วางขายได้
ครับ ฮะ
ดังนั้นในภาคราชการ
จะต้องระวังเรื่องนี้
จะต้องระวังเรื่องนี้ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อครับ
ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
ฟรุตตี้โยโยเกิร์ตมาในโคนไอศครีมบลูเบอรี่โยเกิร์ตสอดไส้ซอสบลูเบอรี่เต็มคำกับช็อกโกแลตปลายโคน ใหม่คอนเนโต้ฟรุตตี้โยฉีกสุดโคนโดนนะ
มีอะไรเย็นๆปะ
ได้เลย
จะให้กินแต่น้ำเลย นี่มันน้ำ
น้ำเปล่าอ่ะ เปลี่ยนได้ ลิปตันเปลี่ยนน้ำได้
สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า AIS ที่พิซซ่าฮัทซื้อ 1 ฟรี 1 รับฟรี พิซซ่าแป้งหนานุ่มถาดกลาง 1 ถาด เมื่อสั่งพิซซ่าถาดกลางขึ้นไปในราคาปกติ วันนี้ถึง 30 เมษายน 55 ที่พิซซ่าฮัทโทรเลย 1150 พิเศษทุกวันสำหรับลูกค้า AIS
อนิจจาบ้านเมืองนาเวทนา
เราต้องการให้คนเนี่ย
เจ้าแทบไม่กล้า
แวบขึ้นมานึกถึง
รู้จักตัวเอง
กำลังให้เหตุผลกับตัวเองต่างหากในการที่เราจะกระทำ
ไม่บังอาจเรียกว่าแผ่นดิน
ภาพยนตร์ของคุณมานิตเองเชคสเปียร์ต้องตายมันสร้างสรรค์ตรงไหน
แท้คือหลุมศพของเรา
วันนี้เราจะทำอาหารสเปนนะฮะ แต่ว่าจะไม่เหมือนอาหารสเปนนิดนึง
คืออันนี้เป็นพาเอย่าในสไตล์แบบคุณปลื้มนะคะ
ตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตร
ตอนนี้จะทำ gamba เพียวๆ gamba แปลว่ากุ้งนะคะ เพียวๆก็คือพริก ก็ gamba เผ็ดเผ็ดนะคะ
เข้าวัดแต่งตัวแต่งตัวสวยตา
Cooking with Jackie.
Cooking with Jackie.
สติสัมปชัญญะสำคัญมากเลยนะฮะที่เราต้องมีคืออะไรที่มันเกินพอดีขาดสติไปมันก็จะไม่ดีแล้วฮะ
แขกรับเชิญในรายการ ฮ้อท ท้อป ปิค วันนี้นะครับพูดคุยกับคุณธีระวัชรปราณีนะครับผู้จัดการเครือข่ายองค์กรงดเหล้านะครับพูดถึงเรื่องของการที่จะรณรงค์ให้เทศกาลสงกรานต์นั้นเป็นเทศกาลที่ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเพราะว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนไทยต้องเสียชีวิตและก็บาดเจ็บล้มตายจำนวนมากเนื่องจากดื่มเหล้าและนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนั่นเองนะครับพฤติกรรมของเยาวชนหรือว่าคนไทยในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ในการดื่มเหล้าเนี่ย
ครับ
มันมีความถี่สูงแค่ไหนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กเยาวชน
ครับ
ก็เห็นว่าพอช่วงของเทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็จะดื่มเหล้ากันมาก เป็นมีตัวเลขหรือมีจำนวนสถิติที่เพิ่มขึ้นขนาดไหนอย่างไร
ครับก็เอาภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับปกติแล้วเนี่ยประเทศไทยเราตามที่มีการคำนวณเนี่ยก็จะเห็นว่าปีปีหนึ่งจะมีนักดื่มหน้าใหม่ประมาณ
ครับ
260,000 กว่าราย
ครับ
นะครับก็ตกแล้ววันละประมาณ 700นะครับแต่ว่าพอช่วงสงกรานต์ปั๊บเนี่ยจะขึ้นไปถึง 2,000 ราย
อ๋อ
อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับอันนี้ทำ
ก็หลายสิบเปอร์เซ็นต์อยู่นะ 30 40 นะฮะ
ก็เป็น 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ก็แสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเด็กและเยาวชนเนี่ยเขา ซึ่งพวกเราวิเคราะห์นะครับว่า
ครับ
โดยเวลาปกติแล้วเนี่ยเขาไม่มีโอกาส นะครับที่จะถือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แบบนี้นะครับบนท้องถนนได้
อ๋อ
นะครับซึ่งอาจจะมีสายตาของผู้ใหญ่คอยดูนะครับ
ครับอ๋อครับ
แต่ว่าพอทุกคนออกมาดื่มหมด
อืม
นะครับทุกคนออกมาดื่มหมดเลยเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าภาพเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เด็กและเยาวชนก็รู้สึกว่าถ้าตัวเองไม่ดื่มอย่างที่ผมที่เรียนนะฮะว่า
อืม ครับ อืม ครับ
มันก็
ก็ไม่ได้สนุก
ไม่สนุกอะไรต่างๆนะครับ
อ่าครับ
ตรงนี้แหละครับที่ ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องสกัด
ครับ
นะครับเราไม่ปฏิเสธนะครับว่าในช่วงสงกรานต์จะมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อืม
นะครับแล้วก็จะมีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งเราก็เรียกร้องให้อยู่ในตามกฎหมายนะครับอย่างเช่น
ครับ
เวลาที่จำหน่ายได้ก็คือ 11 โมงถึงบ่าย 2นะครับแล้วก็ตั้งแต่
ครับ
5 โมงขึ้นไปตามกฎหมายใช่ครับคุณก็จำหน่ายได้ตามกฎหมายตามเวลาดังนี้นะครับแต่นี่คือไปหมดเลยทั้งหมดเลยอันที่ 2เนี่ยคุณจำหน่ายได้นะครับ
อันนี้คือ นี่คือจำหน่ายได้ ครับ อืม อืม
ไม่สามารถจำหน่ายให้กับบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี
ครับ
นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยทำไมเรายังเห็นเด็ก
อืม
ถือดื่มอยู่มันแปลว่าอะไร
ครับ
นะครับณเวลานี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีมาตรการนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเจอ อุบัติเหตุแล้วมีเด็ก เกี่ยวข้องด้วยนะฮะเช่นเด็กอาจจะขับรถอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับแล้วประสบอุบัติเหตุขอให้ตรวจสอบไปด้วยว่าเด็กเนี่ยซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากร้านไหนเพื่อไปเอาผิดจากร้านค้านั้นด้วย
อืม เอาผิดกับร้านด้วยครับ
นะครับ
อันนี้กำหนดมาเป็นกฎหมายแล้วยังครับหรือว่ายังแค่
กฎหมายเนี่ยมีอยู่นะครับก็คือว่าจำหน่ายให้กับบุคคลต่ำกว่า 20 ปีก็
ครับใช่อา
ปรับ 20,000 บาท
ครับ
นะครับจำคุกด้วยนะฮะ1 ปีแต่ว่า โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะยังไม่มีมาตรการที่เอาผิด
อ๋อ
นะครับเมื่อเด็กไปประสบเหตุอันนี้ก็เป็นข้อสั่งการจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับว่าขอให้
ครับ อืม
พนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับ
ครับ
สอบสวนต่อไปด้วยว่าเด็กเนี่ยไปซื้อมาจากไหนด้วย
อืมครับ
อย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นมาตรการที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับ
อย่างพอดื่มเหล้าแล้วนอกเหนือจากเรื่องอุบัติเหตุแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการดื่มเหล้าในช่วงเทศกาลไม่ว่าจะเป็นเทศกาลสงกรานต์หรือเทศกาลปีใหม่
ครับ
อะไรก็แล้วแต่นั่นก็คือเรื่องของการไม่มีสติ
ใช่
ใช่ไหมครับเราก็จะเห็นภาพอะไรนะฮะภาพวัยรุ่นโป๊เปลือยแล้วก็มีพฤติกรรมที่
ครับ ใช่ ครับ
ลามกอนาจารเยอะมากอันนี้
ครับ ลวนลามกัน
ลวนลามกัน
ครับ
อันนี้จะบอกว่าส่วนหนึ่งมาจากการดื่มเหล้าใช่ไหมฮะสาเหตุที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นมา
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ผมคิดว่าที่ผ่านมาเราก็ให้ความสำคัญกับ อุบัติเหตุบนท้องถนน นะครับตอนนี้พวกเราก็พยายามที่ชี้ให้เห็นว่า ก่อนที่จะไปเสียชีวิตบนท้องถนนมันมีปัญหา บนท้องถนนเหมือนกันนะครับก็คืออย่างนี้ที่ว่านะฮะลวนลามนะครับทะเลาะวิวาท
อืม ครับ
อะไรครับลวนลามทะเลาะวิวาทโป๊เปลือย
โป๊เปลือยแต่งตัวกัน
นะครับการแสดงไม่เหมาะสมทั้งหลายซึ่งตรงนี้แหละที่
ครับ
เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเพิ่มเติมขึ้นมานะครับที่พวกเราทำขึ้นมาซึ่งถ้า
ครับ
มีมาตรการกฎหมายนะครับออกมาเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับคือว่ามีการบังคับใช้มากขึ้น ผมสังเกตดูนะครับสงกรานต์ทุกคนหยุดหมดเลย นะครับยกเว้นตำรวจซึ่งออกมาดูการจราจร
คำว่าทุกคนหยุดนี่คืออะไร
คือหน่วยราชการต่างๆนะฮะไม่ว่ากระทรวงสาธารณสุขอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับหยุดหมดเลยนะฮะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ๋อ ไม่แต่ว่าแพทย์พยาบาลก็ทำงานหนักนะฮะ
ใช่ครับแต่ว่าเขารอเฉพาะ
ช่วงนั้นนะ อ๋อรอเพื่อรอรับผู้ป่วยคนบาดเจ็บคนตายมาแต่ว่าการป้องกันการดูแลไม่มีอา
รอที่ป่วยเจ็บไปแล้วก็คอยแค่นั้นเองนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ครับการป้องกันไม่มีอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อย่างปีนี้เนี่ยเราก็ร่วมกับทางพยายามร่วมกับทางสำนักงานเขตทางกทมอย่างเขตศรีลมอย่างเงี้ยนะครับที่ปีที่แล้วมีปัญหาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ทำยังไงให้ออกมาควบคุม
อืม
นะครับกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยนะครับต้องออกมาพูดถึงเรื่องการเฝ้าระวัง ประเด็นของ
ครับ
ความเสื่อมทางวัฒนธรรมทั้งหลายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
พฤติกรรมของวัยรุ่นต่างๆครับ อะฮะ ครับ
ที่จริงแล้วเนี่ย ทางหลายส่วนที่ผมได้รับทราบมาเนี่ยนะครับหลายคนก็อยากจะหยุดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คือไม่อยากจะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงสงกรานต์
อือฮึ อืม แล้วหยุดไม่ได้เพราะอะไร
มีสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือว่าบรรยากาศพาไป
ครับ
นะครับบรรยากาศในการเฉลิมฉลองเนี่ยพาไป
ถ้าเราขอเชิญครับครับเรื่อง
ใช่ครับอันที่สองก็คือว่า ตัวเองติด คนไทยเนี่ยตอนนี้มีอาการติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สูงมากนะครับประมาณ
อ๋อ
2-3 ล้านคน
อืม
นะครับสูงมากก็ทางเราเองก็พยายามที่จะมีมาตรการช่วยเหลือขึ้นแนะนำอยู่
ครับ อืม
นะครับสำหรับคนที่จะหาวิธีการที่จะหยุดขึ้นมา
ทั้งที่รู้ว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีผลกระทบ
ครับ
มากมายนะฮะทั้งในแง่ของตัวเองสังคมแล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้นมากมายทำไมตัวเลขมันยังเพิ่มขึ้นแสดงว่าสติของการที่จะไม่ดื่มแอลกอฮอล์หรือว่างดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ยัง
ครับ
ยังไม่มากพอเหรอฮะไม่เข้มแข็งพอเรื่องนี้หรือยังไง
โดยทั่วไปคนไทยเราเนี่ยประมาณ17ล้านคนที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
ครับ
สถิติแล้วยังถือว่าน่าพอใจอยู่ก็คือระดับคงที่
อืม
คือว่าพวกกลุ่มผู้ใหญ่นะครับมีสถิติที่
คงที่ฮะ
ลดคงที่นะครับอาจจะลดลงนิดหน่อยแต่นักดื่มวัยรุ่นเนี่ยนะนักดื่มหน้าใหม่เนี่ยนะครับมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้น
อ่า อ่า ครับ ครับ
ทั้งสองส่วนนี้ก็ทำให้สถิติการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของเราเนี่ย
ก็ยังคงที่
ก็อยู่ในระดับที่แนวโน้มขึ้นลงอยู่
อ่า ครับ
แต่ว่าสาเหตุที่สำคัญนะครับก็คือ เรา กฎหมายของเราเนี่ยยังไม่สามารถที่จะควบคุมไปถึงการโฆษณาทุกรูปแบบ
อืม
การโฆษณานี่เป็นแรงจูงใจสำคัญที่ทำให้สังคมเนี่ยยอมรับการดื่มอยู่
ครับ ครับ
นะครับมีหลายประเทศที่เขาสามารถที่ควบคุมการโฆษณาได้
อืม
ควบคุมการให้สปอนเซอร์ได้
อืม
นะครับกิจกรรมทางการตลาดหลายๆอย่างได้อันนี้ก็
ครับ
ทำให้การรณรงค์อีกฟากหนึ่งการสร้างค่านิยมอีกฟากหนึ่งเช่นสนุกได้ไม่มีแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ มากขึ้น อืม
การรณรงค์ประเภท เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยรู้สึกภูมิใจมากเลยที่ไม่ดื่มเหล้าอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
ให้ลูกเห็น
ครับ อันนี้มันยังน้อยอยู่
<laughs> มันสู้ไม่ไหวฮะ
มันสู้ไม่ไหว
มันสู้ไม่ไหว
เป็นไปได้ไหมครับว่ากฎหมายบ้านเราในเรื่องของการควบคุมเครื่องดื่มหรือแม้แต่การเอาผิดกับการที่ทำให้เกิดการดื่มมากๆเนี่ย
ครับ
เป็นไม่ได้ผลกฎหมายไม่ได้ผลฝ่ายการเมืองฝ่ายรัฐบาลเองก็ไม่เต็มที่เพราะว่าอุตสาหกรรม
ครับ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในประเทศเรามีความเข้มแข็งมีเงินมากแล้วมีการพยายามที่จะใช้อิทธิพลของเงินเข้าไปครอบงำจัดการกับสิ่งเหล่านี้ทั้งในแง่ของตัวฝ่ายการเมืองเองทั้งแง่ของทางรัฐบาล
ครับ
ราชการเองหรือแม้ในแง่ของสื่อด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
มีผลมากแค่ไหน
เราสามารถที่จะ อธิบายได้นะครับว่าเหตุการณ์อย่างที่คุณจอมว่าเนี่ยว่า
ครับ
ทำไมมันถึงไม่มีมาตรการที่จำเป็นออกมานะครับเพราะว่า
อืม ครับ
สิ่งที่ อย่างเช่นกรณีของการออก มาตรการการห้าม ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงวันวิสาขบูชาวันอาสาฬหบูชาเข้าพรรษา
ครับ ครับ
วันมาฆบูชานี่นะครับยังยกเว้น ให้โรงแรมได้
อืม
อย่างนี้เป็นต้นนี่แสดงให้เห็นว่าธุรกิจแอลกอฮอล์เนี่ยสามารถที่จะสร้าง เรียกว่าลดความเข้มข้นของมาตรการ
อืม
นะครับในการที่ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ลงได้นะครับหรือแม้แต่พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เองเนี่ยตอนที่เสนอไปเนี่ยเราครอบคลุมไปถึงการห้ามสปอนเซอร์เลยนะห้ามให้เงินเป็นทุนอุปถัมภ์ให้กับ
ครับ ครับ
กิจกรรมต่างๆนะครับแต่ก็ต้องถูกถอดออก
ครับ อืม
นะครับทั้งที่มาตรการ
ครับ
ตัวนี้เป็นมาตรการที่สำคัญ ในทางหลักการในการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยต้องใช้หลายๆมาตรการนะครับ
ใช่ครับ
เราจะไปชวนให้คนลดละเลิกอย่างเดียวเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
มันก็จะ ทนไม่ไหวแล้วครับมันจะสู้ไม่ได้นะครับมันก็ต้องมีมาตรการเช่นเพิ่มภาษีอย่างเงี้ยอย่างนี้ภาษีเราเพิ่มมาตอนปี52ณเวลานี้ก็ยัง
ครับครับ อา อา ครับ
ไม่เพิ่มขึ้นมาเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็
อาครับ
หรือแม้แต่เราพูดถึงโฆษณาเราพูดถึงการจำกัดพื้นที่ดื่มพื้นที่ขายพื้นที่ดื่มพื้นที่ขายมากขึ้นเนี่ยอันนี้มันก็ไม่ได้ออกมาเรียกว่าเพิ่มเติมเรื่อยๆมาตรการที่ดีจะต้องออกมาเพิ่มเติมเป็นระยะระยะ
ครับ อือฮึ อืม ครับ ครับ ใช่
นะครับอันนี้จะทำให้การควบคุมเครื่องแอลกอฮอล์ของเราคือเขาเรียกว่าไม่หักดิบฮะ
อืม ครับ
เรียกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำให้ประชาชนเนี่ยเริ่มปรับตัว
อืมครับ แต่ถ้าพูดถึงการรณรงค์มาระยะ4-5ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
พอใจแค่ไหนว่าลดลงหรือว่าอุบัติเหตุก็ลดลงความตายลดลงอยู่ในอันดับที่น่าพอใจไหมฮะถ้าจะให้ประเมิน
ครับก็ คนทำงานก็รู้สึกว่าเราเห็นพัฒนาการนะครับแต่ถ้าถามว่าสภาพปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่กับปัจจุบันที่เราเห็นเนี่ยมันทันใจเราไหมเนี่ยเรารู้สึกว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้
มันอาจจะเริ่มลดลง อืม ใช่
นะครับ
ครับ
แต่ว่าเราเห็นพัฒนาการว่ามันก็ค่อยดีขึ้นนะอย่างเช่นกรณีสงกรานต์เนี่ยนะฮะ
อ่า ใช่ครับใช่
จากที่ไม่เคยมีการควบคุมดูแลพื้นที่ไม่มี สมัยก่อน5ปีก่อนเราทำได้แค่3พื้นที่เองนะพื้นที่เล่นน้ำปลอดภัยแต่ปีนี้ก็มาตั้ง 70กว่าพื้นที่ใช่ครับแล้วยังมีนโยบายมาช่วยเสริมอีกด้วยก็
ครับ อ่า 20 70แล้วครับปีนี้70 นะฮะ ครับ อืม ก็ต้อง
ให้เห็นว่า มันมีความก้าวหน้ากันแล้วกัน
อ่า ครับครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอบพระคุณมากที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับยินดีครับ
นี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic วันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมคุณธีระวัชรปราณีผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า